สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยมาเลย์วันนี้นะครับ วันนี้วันพุธเนาะมีหวยมาเลย์ มีหวยลาวพัฒนา มีฮานอย มีลาวรวม มีทุกหวยนะครับวันนี้ <coughs> เมื่อวานนะครับวันอังคารมีมาเลย์พิเศษนะครับ มาเลย์พิเศษออก สี่ศูนย์ห้า สองห้า นะครับ แล้วโดยปกติเนี่ยตามสถิตินะทางเคยบอกไว้เสมอสำหรับหวยมาเลย์ มาเลย์วันพุธนะครับ ถ้ามาเลย์วันอังคารมีเลขอะไรหมายว่าผลมันออกเลขอะไรเนี่ยส่วนมากมันจะวนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละแถวๆนี้แถวๆวันอังคารนี่แหละ อ่ะวันนี้นะครับแอดแทน ลงสูตรจับเด่นได้นะครับ เด่นมันเด่นห้าเจ็ดครับ มากับ ศูนย์หนึ่งสองสาม ห้ามาห้าเจ็ดครับห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสาม เจ็ดมานะครับเจ็ดศูนย์ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม เพราะว่าเราสี่ศูนย์ห้านะครับหลักร้อยขอเป็นสี่ครับผม แล้วก็จะจับบนอยู่แถวนี้แหละครับสี่ห้าเจ็ดครับ สี่ห้าศูนย์ไม่น่าจะออกสี่ห้าศูนย์นะ สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าสองสี่ห้าสามเพราะเมื่อวานมัน อ่ามาเลย์วันอังคารออกนะ สี่ศูนย์ห้าวันนี้มันจะมาสี่ห้าศูนย์มันก็เกินไป สี่เจ็ดศูนย์นะครับสี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดสามนะครับ เน้นนะครับ อืม ความไม่แน่นอนก็คือความแน่นอน สี่ห้าศูนย์ สี่ห้าเจ็ด สี่เจ็ดศูนย์ครับ อ่าขอโทษนะครับ ห้าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะ เอาเน้นไปที่สี่ห้าศูนย์นะครับ สี่ห้าเจ็ดใช่ไหม สี่เจ็ดศูนย์นะ สำหรับหวยมาเลย์นะครับวันพุธที่ที่สามนะ ก็มาลุ้นกันครับตอน เอ่อ ตอนหกโมงสามสิบห้าถึงหกโมงสี่สิบเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยมาเลย์วันพุธที่สามครับ